วินและฟ้าเดินตามทางลับนั้นไปอย่างระมัดระวัง ในที่สุดก็มาถึงห้องโถงขนาดใหญ่กลางถ้ำ บนแท่นหินกลางห้องมีหีบไม้เก่าแก่วางอยู่ มันดูธรรมดามาก จนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นที่เก็บสมบัติล้ำค่า
แต่ก่อนที่เด็กทั้งสองจะทันได้เข้าใกล้
ก็มีเสียงคำรามดังขึ้นจากมุมมืดของห้อง ร่างของอสูรกายตนหนึ่งปรากฏตัว มันมีผิวสีเขียวเข้ม ร่างกายกำยำถือกระบองหนามอันใหญ่
ดวงตาแดงก่ำ
จ้องมาที่พวกเด็กทั้งสอง ผู้ใดบังอาจล่วงล้ำ มันตวาดเสียงดังลั่น เพชรพระอัคราไม่ใช่ของพวกเจ้า เราจะทำยังไงต่อไปดีล่ะเนี่ย ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วนะ คุณจะพยายามเจรจาต่อรองกับอสูรตนนั้น หรือคุณคิดว่าอสูรตนนี้แข็งแกร่งเกินไป และพยายามหาทางหนีอื่น หรือคุณตัดสินใจใช้สติปัญญาหลอกล่ออสูรตนนั้น